ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่วันไลท์เดอะเกมนะครับวันนี้ผมจะมา พาทำงาน ขาว ทับ GPS เลย หลังจากที่ได้ทำงานสกัดหินเสร็จแล้วผมก็จะมาพาไปทำงานที่โรงสีข้าวนี่ ผมก็มาถึงแล้ว มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ อยู่เนี่ย ข้างๆแก๊งมังกรแดง ทับ GPS แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นในแผนที่ พอมาถึงแล้วเราก็เดินเข้ามาในบ้าน นี่แล้วเราก็จะได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนสกิน แล้วก็เดินออกไป อุ้ย แหลก แล้วเราก็วิ่งไปตรงจุดสีแดงๆในแผนที่นะก็ตรงนี้ เพื่อมายกข้าวสาร1กระสอบ แล้วก็เดินลงไปตรงเครื่องสีข้าวครับเครื่องใหญ่ๆเลยเอาไปเริ่มเทิมเลย แล้วก็ปีนนะครับ โอเคสำหรับเทคนิคเล็กๆสำหรับผมนะ เนี่ย เวลาเดินเข้าไปนะเห็นไหมมันจะติดมันจะไม่ติดนะมันจะแบบขึ้นยกอย่างนี้แต่ข้าวสารก็ยังอยู่ในมือแล้วนะให้เราปีนขึ้นไปบนนี้ครับ แล้วเราก็เดินมาขอบๆอุ้ยตกเอาใหม่เอาใหม่ ให้เราปีนขึ้นไปด้านบนครับ นี่ เห็นไหม ปีนขึ้นไปด้านบนปุ๊บมันก็จะ ติดเลยทีเดียวขึ้นเป็นฉากคัดซีน แล้วมันก็จะมีเหมือน แล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ครับแล้วเราก็เดินลงไป ด้านล่างครับเดินลงไปเก็บ พอเก็บเสร็จปุ๊บเห็นไหม ตรง คุณไอ้ตรงทางช่องข้อความอ่ะ คุณได้รับกระสอบข้าวสารบวก1แล้วก็ได้รับ EXP บวก3สำหรับคนทำงานเลี้ยงไก่ก็จะมาทำงานนี้บ่อย เพื่อจะเอาไปทำกับข้าวได้นะ แต่สำหรับคนเวลน้อยๆก็ ให้แนะนำไปทำงานหลอมเหล็กเดี๋ยวผมก็จะพาไปทำรอบหน้า EP นี้ก็ทำตามนี้ไปก่อน โอเคครับหลังจากที่เรา เข้ายกเสร็จปุ๊บใช่ไหมกดตัว H นะครับกดเมนู กดกระเป๋าเก็บไอเทม กระเป๋า เก็บของ เนี่ยกระเป๋าเก็บของจากการทำงาน แล้วมันก็จะอยู่นี้ กระสอบข้าวสารมีอยู่2กระสอบนะครับ ผมก็จะเข้าไปออกจากงาน โอเค อุ้ยกระตุก ไม่รู้จักรยานใครนะครับ ก็ยิงมาก่อน ไม่ใช่อะไรหรอกครับ มันทับรถผมอะ โอเคครับ มันก็จะเอามันข้าวสารนะมันสามารถใช้ได้สองแบบนะ คือหลังจากเราเก็บมาเราจะเอาไปขายก็ได้นะ หรือว่า สำหรับคนที่เวล15แล้วทำงานเลี้ยงไก่เราก็สามารถเอาไปทำอาหารได้นะ สำหรับคนที่ขายให้มาที่สถานที่ต่างๆครับหลังจากทับ GPS แล้วก็มาตรงที่ ไหนอะไร ไอ้ ตรงต้องหาคำว่าตลาดน้ำนะ นี่ตลาดน้ำ600 เมตร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตปรับเสียงเกมก่อน จะปิดได้หมดเลยดีไหม เพราะเสียงท่อรถดังมาก เฮ้ยกินอะไรอ่ะ ผมต้องไงบ้างของมันวะ โอเคครับ เราก็ทำการขับไปที่ ตลาดน้ำเลยนะ มันจะมีมาร์กอยู่บนแผนที่ นี่ ตรงที่เป็นลูกเต๋า
วีเลยเอาพี่วีอีกแก๊งหนึ่งไอ้สัตว์
ไม่อยากขับเร็วเลยอ่ะกลัวภาพแตก คลิปวิดีโออาจจะแตกภาพแตก เพราะตรงนี้ frame rate ตกมาก ไม่ค่อยมานะตรงตลาดน้ำเนี่ยเพราะ
นะ
นี่เราก็จะมาถึงตลาดน้ำนะ checkpoint ก็อยู่นี่
ขายกระเป๋าดูร้อยครับ แถมสกินสีแดงด้วย
นี่
ขายวอลเปล่า
ไหนหมอฮิวดิชูหมอ
ขาย
ผม
โอเคครับ
ไป
เดินเข้ามา
ครับ
มันก็จะมีนี่ขาย
ไปพี่ต้อม
กระสอบข้าวสาร
ไป
มี
ไม่ขายอ่ะ
ขายไป2กระสอบนะ ได้มา 330 บาท
ไปที่เดิมไปที่เดิมไปนัวไปนัว
มันก็จะขายได้ อยู่แล้วแต่ว่า
ใส่แม่งเลย
คุณทำงานอยู่ในชั่วโมงไหนนะ สามารถมาดูราคาตลาดได้ตรงนี้
ขายกระเป๋าดูครับ100ครับ
นี่เช็คราคาสินค้า
ตอนแรกไม่ขาย 500ไม่ขาย500
ค่าแรง กด N เข้าไป
ขายเลย500
ราคาสินค้า
กูดูไงไม่ขาย 500บอกว่า500
เราลองขายผมเปล่า
บาท
โอ้100เดียวเองครับขาย100เดียวเอง ดูถูกอ่ะ
50
แพ็คหมูแพ็คกางเกงแพ็ค
หาของร้อนๆครับหาของร้อนๆครับ
หูฉลามเศษ แร่ต่างๆครับ โอแกเนียมดาวทะเล
หาของแต่งงบ 60
ดาวทะเลก็คืองานดีงานหนึ่งเลย
60วอลร้อนๆครับ
skin ขาวป่ะโน
นี่ไอ้พวก ที่ ทำงานเป็นรอบนะซ่อมถนนก็ได้ 9,000 บาทต่อครั้ง
สกินนี้ก็ชอบเลยใช่ไหมใส่ก็
นม skin ขายป่ะ skin เนี่ยขายป่ะ
วัสดุ เจาะน้ำมัน เลี้ยงไก่ นี่
ขายสกิน291แรๆครับ
นี่ก็จะ
จะได้ skin เสื้อขาวว่าไอ้ skin เสื้อขาวเมื่อกี้ขายจัดเลย
ตอบแทน จากรัฐบาล
ใครมีป่ะ
ผมเหรอครับผมเหรอครับ
ดูได้ แนะนำสำหรับ
เนี่ยครับเสื้อขาวครับ
ที่แบบให้เข้า
กี่บาทกี่บาท
แนะนำ
ไอซีกี่บาท
เนี่ยของผมก็เสื้อขาวของผมก็เสื้อขาวนะ skin rare นะครับผมไม่เป็นโมอ่ะ
รถบักอีกอะ
แต่ขายไปได้ skin เนี่ยมันจะได้50บอ
โอเคช่างมันเถอะ รถผมหาย รถผมบัก ปลดล็อกรถ
ขาย bullet ครับขาย bullet
นี่ก็ อันหนึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่เดี๋ยวผมจะพาไปทำงานหนึ่งนะครับเวลดีเงินก็พอใช้ได้ ก็คลิปนี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะ ไปละ บ๊ายบาย